เอาเพื่อนๆออกแล้วไป ว้าว ว้าวสนุกมากเลยเลี้ยว ว้าว เฮ้ยไปเจอที่ไหน ฮัลโหล มาเลยว้าวโอ้ทุรักทุเลหน่อยนะเกาะไว้พี่ปื้มเกาะไว้
อย่าปุ่มดำนะคะ
ถ้าพ่อไปไหนนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่
เมกาฮาร์เบอร์
เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ครับเพื่อนๆสาขาซีคอนบางแค ที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นในร่มใหญ่อันดับหนึ่งในสามของโลกเลย
อยู่ชั้นสี่นะคะ
อยู่ชั้นสี่นะครับเพื่อนๆที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ซีคอนบางแคเขามีทั้งหมดห้าโซนเลยนะเพื่อนๆวันนี้มีภารกิจให้พี่ปื้มไปตามหาเป็ดน้อยทั้งหมดสี่ตัวก็จะไปซ่อนไว้ในโซนต่างๆที่นี่นะถ้าพี่ปื้มตามหาไม่ได้นะพี่ปื้มจะโดน ฮักกี้วอกกี้กินแน่ๆเลยเพื่อนๆไปลุ้นกันว่าวันนี้พี่ปื้มจะตามหาเจ้าเป็ดน้อยครบทั้งสี่ตัวหรือเปล่าพร้อมหรือยังพี่ปื้ม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปหากันเลย
มาโผล่ที่ไหนอะ
เฮ้ยเรามาโผล่ที่ไหนนะเราลองมองขึ้นไปข้างบนดูไหม
ไม่รู้
ข้างบนมีเป็ดน้อยหรือเปล่า
นี่นะ
ข้างบนมีเปล่าเฮ้ย นั่น เรามาตามหาเป็ดทำไมเจอจระเข้ เสือด้วยที่นี่เขาแต่งเป็น theme Jungle Safari นะเพื่อนๆก็คืออะไรพี่ปื้ม
สวนสัตว์หรือ
สวนสัตว์นั่นเองใช่ไหม
ใช่
เอามาเลยเจอไหมพี่ปื้ม
ไม่เจอ
มาลองมาดูเผื่อจะอยู่ในบ่อบอลนี้ มา มีไหม
ไม่มีหมอบอลตื้นกัน
ดูดูเป็ดอาจจะอยู่ในบ่อบอลนี้ก็ได้ ช่วยกันหาเร็วน้องโปรดแม่ช่วยกันหาเร็ว
มันว่ายน้ำอ่ะ
เป็ดมันว่ายน้ำหนีไปเร็วหรือเปล่า เจอยัง
ไม่มีเลย
ยังไม่เจอเลยปะ ไปตามหากันต่อโอ้งูหรือเปล่านี่เจ้างูขโมยเป็ดเรามาหรือเปล่าไปดูสิ ที่ปากงูหรือเปล่า งูจริงด้วยไหนมีเป็ดน้อยอยู่นี่หรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม ขึ้นอนาคอนดาทาวเวอร์สไลด์กันเพื่อนๆพาพี่ปื้มขึ้นไปดูเผื่อเจอเป็ดนะไป เพื่อนๆเรากำลังจะลงงูสไลเดอร์แล้วนะ ไป โอ้ เจ้า เจ้า งูอนาคอนด้าไม่มีไม่ได้กินเป็ดไว้เราต้องไปหาที่อื่นกันแล้วเพื่อนๆไป โหอันนี้เป็นอะไรอ่ะคล้ายๆสกูตเตอร์เหรอ เหรอลองขี่เข้าไปดู เฮ้ย drift เลยเหรอ เฮ้ย drift เลยเหรอ <laughs> โอ้ โอ้ เอาไปอ๋อเอ็ดโอเคมีไหมอยู่ในสนามนี้มีไหม อ้าวไปเลยไปเลย มีไหมมีเป็ดไหม ระวังอย่าย้อนสองนะนะพี่ปื้มวิ่งตามลูกศรนี่ อ่า โหล้อเขามีไฟด้วยนะเพื่อนๆพี่ปื้มรถอะไรอ่ะ โอ้ยอย่างเท่อ่ะ <laughs> โอ้ยอย่างเท่อ่ะโอ้เลี้ยวอย่างเท่เลย โอ้สามร้อยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวว้าวเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวเลยว้าว แล้วก็ขึ้นเนินนะครับ อ่าเราก็ขึ้นเนินไปแล้วเราก็เลี้ยวกลับมาใหม่ ว้าว สนุกไหมครับสนุกมากเลยเลี้ยวว้าว โดนัทสไลด์ปื้มเล่นหรือเปล่า ไปจับไว้นะ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ไป ว้าว โอ้เป็นทางโค้งลงไปข้างล่างนะเพื่อนๆนู่นพี่ปื้มสไลด์ลงไปแล้ว หมุนเป็นวงกลมเลยนะพี่ปื้มนะ เอาเพื่อนๆออกแล้วไป ว้าว ว้าว พี่ปื้มอยากเอาอีกโอ้ติดใจโดนัทสไลด์ครับเพื่อนๆขอหมุนแรงๆเหมือนเดิมครับว้าว หมุนเหมือนลูกข่างเลย
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
ข้างบนนี้อะไรอ่ะ อุ้ย นู่นมันอยู่ในป่านั้นหรือเปล่าเข้าไปดูกัน
โอเคโอเค
ไปเข้าไปดู
ว้าวว้าว
โย่
อุ้ย
โย่
นี่อะไรอ่ะ
เป็นสไลเดอร์เหรอโอ้เป็นที่ปีนป่ายเข้าไปดูพี่ปื้มมันคือที่ชมวิวเหรอ
ใช
เข้าไปดูเข้าไปดู
่
มีไหมมีไหม มีเป็ดน้อยเปล่า
ไม่มีครับ
โอ้ไม่มีไหนพี่ปื้มไปไหนแล้ววะ
อย่า อย่าเห็น
เฮ้ยไปเจอที่ไหน
ตรงนี้
ฮัลโหล เออเราเจอตัวแรกแล้วเจอเป็ดน้อย นั่นอันนี้กัน
พี่สุดมาก
ชื่ออะไรอ่ะอีเล็กกูละสไลด์ไป ว้าวไปไหนแล้ว นู่นรอพ่อด้วย มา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  ว้าว นี่ลงมาข้างล่างพี่ปลื้มมา เอาอีกทีนึง ไปกันเลยครับเพื่อนๆว้าว แรงมากโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันที่ Racing Tower ให้เพื่อนๆคอยปีนขึ้นไปข้างบน แล้วก็สไลเดอร์ลงมานะครับเพื่อนๆ โอเคโอ้ โอ้โอ้ โอ้เราถึงชั้นสุดท้ายแล้วเย้ นี่พี่ปื้มกดปุ่มไฟ วันนี้ไงติดแล้วไปเราลงสไลเดอร์ไป ไป ไปเลยนะกอดออกเลย เออพี่ปื้มลงไปแล้ว พี่ปื้มลงไปแล้วเพื่อนๆ
ไปเลย
ว้าว โอ้ โอ้ เวียนหัวมากเลย พี่ปื้มไม่เวียนหัวเลยเหรอเราไปเล่นอันนี้กันบ้างดีกว่า โรลเลอร์สไลด์ไป พี่ปื้มว้าวพอแทงแล้วนะ ย่า ว้าว
ก็ชนะตลอดเลยอ่ะ
ว้าวพ่อน้ำหนักเยอะกว่ามันก็สไลด์มาแรงกว่าดิรอบนี้พ่อให้พี่ปื้มลงไปก่อนนะพ่อจะตามไป พ่อจะแซง ไปพี่ปื้มลงไปก่อนพ่อไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกตัวช้า โอ้ ไปแล้วนะ แซงแซงไป
ว้าวพี่ปื้มชนะ
พี่พี่ปื้มชนะแล้วพอแล้วเนาะเราเจอบอล carousel ไอ้เบ้า
ใช่แต่ละช่อง
บอล carousel ไป
แต่ละช่อง
ปีนเลย ว้าว ว้าว พี่ปื้มห้ามล่วงนะว้าวพี่ปื้มล่วงก่อนเลยอ่ะโอ้สวยงาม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  ว้าว
ขอเล่นหน่อยนะ
ตรงนี้เป็น zipline แน่เลย เฮ้ยใช่ด้วย zipline อ้าวพี่ปื้ม
อย่ากลัวเลยนะ
โอ้ที่นี่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ย โอ้เกาะให้ได้นะห้ามล่วงข้างล่างเป็นเหวนะเนี่ย ว้าวล่วงแล้วเอาไปนะไป เยอะดูพี่ปื้มเพื่อนๆดูพี่ปื้มว้าวตกเหว อ้าวเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่เครื่องเล่นปลากัวนะครับเพื่อนๆนี่เลย ที่นี่เขาจะให้แข่งกันโดยการกดปุ่มตัวนี้นะ อ้าวแล้วเราก็วิ่งรอบๆแล้วเรามาหยุดเวลาที่ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะชนะนะใครวิ่งวนครบถึงก่อนคนนั้นชนะแล้วก็ไปหาเป็ดด้วยเผื่อเราจะเจอเป็ดที่นี่ด้วย รถ ไปเร็วนี่ ไปเร็วเอาผ่านด่านนี้ไปให้ได้ปีนปีนปีนเกาะนี้พี่ปลื้มต้องเกาะพี่ปลื้มต้องเกาะตรงนี้ พี่ปลื้มห้ามตกน้ำทางนี้ อะไร พี่ปลื้มเจอเป็ดเหรอ อ้าวเราเจอเป็ดที่ปลากลัว นี่เมื่อกี้พี่ปลื้มมาเจอเป็ดตรงข้างบนนี้ตรงปลากลัวด้วยนะไปไปกดหยุดไฟกันเพื่อน หลังจากเราหาข้างล่างแล้วตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปหาที่โซน Little View กันเพื่อนๆไป โอ้ขึ้นมาเราก็เจอเลโก้กันเลยเพื่อนๆอ่า Little Land เลโก้นะโอ้ยเป็นอุโมงค์เลยเข้าไปกัน
สไลเดอร์
โอ้ เด็กๆสามารถต่อ เลโก้ได้ตามจินตนาการเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ต่อบ้าน
อ้าวเรามาต่อบ้านกันแม่มาต่อบ้านกับพี่ปลื้มหน่อยเร็วทำบ้านจิ๋วเหรอ
บ้านหมา
บ้านน้องแมว
บ้านน้องหมา
น้องหมา น้องหมาเพิ่งเกิดเหรอ อ่าพี่ปลื้มก็จะต่อบ้านน้องหมาเพิ่งเกิดนะ
เพื่อนๆคะรถถัง
อ้าวพี่ปลื้มต่อเสร็จแล้วได้รถถัง รถถังหรือหมาบล็อกกันแน่นะ
ถังบอกว่ารถถังไง
เหรอ มอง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 ใครจะเข้าบ้านเรา
อะไร
พี่ปลื้มจะเข้าบ้านเรา
มาปลื้ม
เฮ้ยเด็กๆอย่าทำบ้านพังนะ
อันนี้คือตู้เย็น
เฮ้ย
ตู้เย็น
ข้าง ข้างในคือตู้เย็นเหรอเฟอร์นิเจอร์ของพี่ปลื้มนะบ้านนี้แข็งแรงครับ หมาป่าไม่สามารถเข้าได้หรอกโอ้ยหลังคาพังแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยหลังคารั่วซ่อมด่วนซ่อมด่วน ว้าวอ้าวหลังคารั่ว บ้านโดนพายุว้าว <laughs> บ้านเราโดนพายุว้าว โอ้บ้านเราพังแล้วช่วยด้วยพายุเข้า
ทุกคนไม่มีที่ไปนะ
อ้าวเข้า mini track กันเลย
ทุกคนมันเล่นมินิแท็กนะ
น้องโปรดมาแล้วน้องโปรดชอบแน่ๆเลย mini track เนี่ย โอ้ใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองมาเจอกันหน่อย
มีสามด้วย
น้องโปรดไปลุยน้องโปรดแหกโค้ง น้องโปรดแหกโค้งไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว น้องโปรดเร็วตามพี่ปลื้มไป สองรอบสองรอบสองรอบ เอ้ยน้องโปรดตามอ่ะ ไม่รู้อ่ะน้องโปรดจะแซงแล้วอ่ะ
อยากเป็นคัน
<laughs> เราเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิน้องโปรดเร็ว <laughs> เออนุ่นแหกโค้งโอ้น้องโปรดลัดสนาม น้องโปรดลัดสนาม ว้าว
เมื่อมันมีสามล้อ
โอ้พี่ปลื้มมีสี่ล้อ
สามล้อ
สี
สี่ล้อ
่ ไป อย่างเท่อะไป อ้าว อ้า วไม่ได้ผิดกติกาห้ามชนกันครับประกาศผู้ชนะก็คือ พี่ปลื้มนั่นเองพี่ปลื้มเรายังมีภารกิจตามหาเป็ดกันอยู่นะเราจะมาช้าไม่ได้นะไปดูที่โซน art room ไหม อยู่ในตู้มีเป็ดหรือเปล่าไปดูกันตรงนี้เขาให้ระบายสีนะ
มีเหนียวด้วย
มีเหมียวไหนพี่ปลื้มอยากพับกระดาษด้วยเหรอ
ส้มแดง
อ่าได้แล้วกระต่ายพี่ปลื้ม วาดลูกกระตาเลยให้เหมือนเขาเลยปากปากโอเคถูกแล้วไม่เป็นไรให้เพื่อนดูเย้โอเค
มันไม่ตรงอ่ะ
ตรงนี้เป็น toy room นะครับเพื่อนๆว้าว อะไรอะไร ปั่นผลไม้เหรอ อ่าโอ้พี่ปื้มเขาอยากเลี้ยงน้องอีกแล้ว
ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันคือจุ๊บ
จุ๊บ <laughs> ให้น้องดูดจุ๊บมานี่มีน้องอีกคนนึงอยู่นี่อ้าวน้องอยากใส่ชุดสีฟ้า
อ้าวน้องตัวโป๊เปล่า
ไม่โป๊วันนี้น้องไม่โป๊
อันนี้น้องไม่โป๊เหรอ
อ่าน้อง
อ้าว
น้องใส่ชุดชั้นใน
เนี่ยชุดฉัน
อ่านี่ใส่ชุด
แล้วก็ใส่
ใส่ชุดสีฟ้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แปลงร่างเป็นชุด่สีฟ้า
นี น้องใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว
เอาจุกมาให้น้องดูดหน่อย น้องติดจุกเหมือนน้องโปรดไหม
อ๋อน้องใส่จุ๊บแล้วเพื่อนๆเอ๊ กล่อมน้องหน่อยพี่ปื้ม
กล่อมน้องเหมือนแม่กล่อม
เฮ้ยอย่าให้น้องตกเปนะ <laughs> เหมือนมากเลยอ่ะ พี่ปื้มทำซะเหมือนเลยอ่ะ
เช้าแล้วต้องหยุดต้องเอา
<laughs> โหดึงจุ๊บน้องแรงจังเลยอ่ะ โหดมากเฮ้ยอุ้มน้องท่านั้นไม่ได้นะ อ้าวเราขึ้นไปข้างบนข้างบนน่าจะเป็นจุดทำอาชีพต่างๆแน่เลย
ว้าว
ว้าวเหมาะกับเด็กๆมาก อะไร ระนาดหรือเปล่า ว้าวอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวเป็นพนักงานขายพิซซ่ากันหน่อย
แล้วพี่จะหายไปไหนอ่ะ
นี่ไงนี่คือแผ่นพิซซ่านะใครจะเอาหน้าอะไร
พี่ไม่จะเอานะ
เอาขอห้าหน้าฮาวายเอียนครับใส่เตาอบกันเลยครับเพื่อนๆว้าว อันนี้ก็อะไรอ่ะพี่ปื้มสมูทตี้ ขอชาเขียวครับชาเขียว
แต่เขียวมีครับ
อ่า
มีครับเขียว
อ่า ไอศครีมสมูทตี้ชาเขียวได้แล้วครับเมื่อกี้เราไปโซน Little View มาแล้วเราไม่เจอเป็ดนะครับเพื่อนๆเรากำลังจะไปโซน Harbor Inflatable ก็คือโซนบ้านลมนั่นเองพี่ปื้มไม่เคยเข้าเลยนะนู่นทางเชื่อมต่ออยู่ข้างหลังนู่นเองไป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  โอ้ ไป หรือว่าเพื่อนๆจะไปออกทางนู้นก็ได้นะแต่ทางนี้เป็นทางเชื่อมให้เด็กๆได้ปีนป่ายขึ้นไปเลยไป นู่นไงบ้านลม ไป ว้าวเออบ้านลมใหญ่มาก ว้าว มาเลย ที่นี่มีเป็ดไหมพี่ปลื้มเจอยัง ว้าวตกบ่อตกบ่อ เฮ้ยเฮ้ยเราเจอเป็ด เราเจอเป็ดตัวที่สามเป็ดลงมาแล้วพี่ปลื้มลงมา ว้าวพี่ปลื้มกำลังจะลงมาอีกแล้วนะเพื่อนๆมาเลยว้าว ตีลังกาหลายตลบเลย อ้าวลบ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 ว้าว อ้าวหลบให้ได้นะ อ้าวลบก้มลบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว
คนไทยแม่
ไป
ถ้าคนไทย
ใครถึงปลายอุโมงค์ก่อนคนนั้นชนะไป ไปไปไป เราไปดูกันครับผู้นำเป็นใครพี่ปลื้มนำมาแล้วครับ พี่ปลื้มนำมาแล้ว พี่ปลื้มนำมาแล้วพี่ปลื้มจะถึงเส้นชัยแล้ว เย้โซนที่สามแล้วนะโซนจำว้าว ว้าวว้าว สนุกมากเลย ว้าวว้าว ว้าว อ้าวเราเคยมีประสบการณ์แล้วเราอาจจะเก่งกว่าเดิม ว้าว เฮ้ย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  อย่านะ อย่า อย่า อย่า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  อย่า อย่า อย่าพี่ปลื้มอย่าอย่าอย่า อย่า โอ้ เฮ้ย อะไร พี่ปลื้มมาเจอเป็ดเหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้
เย้ภารกิจเราสำเร็จแล้วเรามาเจอเป็ดที่โซนจัมป์อีกตัวหนึ่ง ไปเล่นของเล่นไฮไลท์ที่นี่กันดีกว่า
เหรอ
วาโลจัมป์
บอลโลจัม
ไปไปเล่นวาโลจัมป์กัน
ไหนบอลโลจัมอ่ะ
นี่เรามาแข่งวาโลจัมป์แบบสองคนกันครับเพื่อนๆอ้าวมา
นู่นพ่ออยู่ฝั่งนู้นพี่ปลื้มเขาอยู่ฝั่งนี้อ่ะโอ้โหดูดูทำท่าโอ้โหโอ้โห คือพ่อมัวแต่พูด โดนพี่ปลื้มยับ สามหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห
เฮ้ย โอ้พ่อแพ้
น่าจะเหนื่อยแหละนะ น่าจะเหนื่อยกันแหละนะ ดูกระโดดไม่หยุดเลย สนุกมากๆเพื่อนๆ <laughs> พ่อแพ้แล้วพ่อแพ้แล้ว
ชนะแล้วชนะแล้ว
ใครชนะ
ก็ชนะถึงเส้นชัยแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปดู พี่ปื้มพ่อบอกพ่อชนะถึงเส้นชัยแล้ว
อ่ะตอนนี้เราจะไปโซนอะไรกัน
นี่ชน
อ้าวตรงนี้เป็นโซนโรลเลอร์แลนด์หรือว่าโรลเลอร์เบด พี่ปื้มเล่นเป็นเหรอ อ่ะพี่ อ่ะพี่ปื้มอยากลองเล่นปะ
นี่ไงพี่ปื้มมาแล้ว โอ้โหพ่อเล่นเป็นด้วย
พ่อเคยเล่นเมื่อสมัยสิบปีที่แล้ว
ดูดูพี่ปื้มนะ พี่ปื้มเท่มากๆเลยกางขาออกลูก
นางขาว
ค่อนข้างยากนะเพื่อนๆ แต่พี่ค่อนข้างยากนะครับโอ้โห
มาวันนี้เราได้พี่มาช่วยลองให้พี่ปื้มเล่นด้วย อ้าวไป
มันลื่น
พ่อกระเชียว <laughs> อ้าวฝึกเกาะราวแล้วเดินไปเดินไปรอบๆอ้าวครั้งแรกของพี่ปื้มเลย โอ้ทุลักทุเลหน่อยนะเกาะไว้พี่ปื้มเกาะไว้โอ้เรามีอุปกรณ์ป้องกันนะอ้าวเวลายืนขึ้นตรงกลางขา ดูนะครั้งแรกของพี่ปื้มเลย อ้าว เกาะเกาะเกาะเราอ่าจับมือพ่อ อ่าโรลเลอร์เบดค่อนข้างยาก มากๆ
ขากลับออกไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ขากลับคือเหนื่อยครับ <laughs>
อ่ะตอนนี้เราออกมาจากโซนโรลเลอร์แลนด์แล้วเราจะไปโซนไหนกันต่อโซนที่ห้า
นี่นี่
ชื่อโซน วันเดอร์แลนด์ อ้าวเรากำลังไปเล่นโซนวันเดอร์แลนด์กันนะครับเพื่อนๆ อ้าวให้ขี่จักรยาน Magic Bike เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนปั่นให้นะพี่ปื้มเราจะขึ้นกันบนเวหากันเลย <laughs> ดูครับ แล้วใบพัดก็มีใบพัดปั่นๆด้วยนะเพื่อนๆดูดิตีปั๊บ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 เลยมีไฟสวยงามเลย จักรยานเราจะหมุนหรือยังว้าว ว้าวสวยงามมากๆเลยเพื่อนเอาไปเพิ่มปั่น เย้ โหมีไฟสวยๆเลยนะเพื่อนๆว้าวความรู้สึกเป็นยังไงครับ
เดี๋ยว
เฉียวๆใช่ไหม โอ้ Magic Bike landing ลงแล้วจอดแล้ว โอเค โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เล่นครบหมดทั้ง ห้า โซนแล้วนะเพื่อนๆ ของเมกาฮาร์เบอร์แลนด์ซีคอนบางแคชั้น สี่ เป็นไงครับพี่ปื้ม สนุกมากเลย แล้วทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า
แข็งแรง
สำเร็จนี่ครับ เป็ดสี่ตัวอยู่นี่ทำภารกิจสำเร็จนะครับ วันนี้พี่ปื้มไม่โดนฮักกี้วักกี้กินนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ